สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Minecraft นี้เรามาอยู่โอ้โอ้ อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน0.11 จุดจุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้จะตายแล้ว โอ้ซอมบี้ซอมบี้อยาอยา โอ้ ซอมบี้อะไรวะเนี่ย ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน0.12.1 Alpha Build ที่ 7 แล้ว นะครับ เขาก็ได้แก้บั๊กไปหลายอย่างนะฮะ part ที่แล้วนี่ผมเล่น 0.11.1 Build 3 มันมา Build 7 แล้วนะครับ เป็นอะไรที่ epic มากนะครับ แต่ตอนนี้ยังกลางคืนอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังฝนตกด้วยนะฮะ แล้วมันก็เป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นบั๊กเพิ่มขึ้น หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นบั๊กเนี่ยฮะ มันจะมืดๆนะแล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ คือตะกี้นี่เอง F5 นั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนตรงนี้ โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ difficult ก็คือความยากลำบากนะฮะ ขอปรับไปสักอันนี้พอ อันนี้ก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ปกติ FOV คืออะไรนี่นะฮะ อย่างที่เคยบอกไป นะครับ โอเค ก็ใน part นี้นะครับ ผมก็ไปเจอเหล็กมา กี่ก้อนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามา เผากันก่อนนะฮะ คือทำไมมันมืดวะ เขียนเรามืดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดลงไป ตอนนี้เราไม่ค่อยมี torch เลย torch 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 น้องเคยเห็น torch หรือเปล่า ฮะ อ๋อ นี่ทราย อันนี้มาฟลึบฟลึบฟลึบ โอเค ไปครับพร้อม let's go บั๊ก โอเค ตรงบั๊กของตรงนี้นะบิว6ผม เล่นไปนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้แจกนะครับ คือเป็นบั๊กเรื่องของการกดตัวย่อมันยากกดยากนะฮะ ฟลึบ โอเค ตรงนี้ขุด โอเค ลุกขึ้น โอ้เยี่ยม เขาก็ได้แก้บั๊กไปหลายอย่าง นะฮะสำหรับ Minecraft ผมได้ยินเสียงแมงมุมนะฮะ เราปรับไม่ดังมากนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยิน เสียงคนพูดกันสมดนะครับ บั๊กอะไรอีกอะ เนี่ยฮะ มันจะไม่เห็นสีดำ ตะเลิดออกมาข้างๆนะครับ บั๊กอะไรก็บ่ฮู้นะครับ ก็เพิ่มบั๊กก็เยอะนะฮะ เนี่ย อยู่ดีก็มือดำเฉยเลยเนี่ย What อันนี้ตัวปกตินะครับ โอเค ขุดต่อครับ ขุด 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 อ๋อ รู้สึกว่าเขาจะแก้บั๊กเรื่องฝนมาด้วยนะฮะ ทำให้ฝนแบบ มันไม่ค่อยแหลกนะครับ ก็ดีเยี่ยมกันเลย เพราะ part ที่ผมอัดไปทีหนึ่ง โอ้ย ตกใจ ผมอัดไปทีหนึ่งคือแบบมันแหลกมากนะฮะ แล้วผมก็ รอให้ฝนมันหยุดตก ฝนมันก็ไม่หยุดสักที ก็มาลองบิว7สำหรับใครที่อยากได้บิว7นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิม นะครับ ผมก็ไปเอาจากคลิปของฝรั่งมานะฮะ เขาไวกันมากเลย ผมนี่ไม่ทันเขาเลย ตั้งแต่บิว6แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ไปบิว7แล้วดีเร็วมาก ประมาณเมื่อ 17 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปเขานะ คลิปผมก็ตอนนี้นะครับ ตอนที่คุณกำลังดูอยู่นะขนาดนี้นะ โอเค ได้ flint and steel มาเยี่ยม ปาตอนนี้หิว เนื้อไก่ เลือดไม่ regenerator สักที โอเค จึ๊บ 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 การเดินอย่างนี้ก็จะทำให้ความหิวลดลงนะว่าง่ายนะครับ โอเค ข้างบนนี้ฝนหยุดตกยัง น่าจะหยุดตกแล้วนะครับ ไม่ได้ยินเสียง เฮ้ย หยุดตกอยู่วะ โอ้ มันฤดูฝนใช่ไหมฮะ ตกนานดีแท้ โอเค เก็บ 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 ฟรึบ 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 ฟินเนียลเราเอามาทำอะไรดีครับ โอเค งอ ถ้าเกิดเราเผาอะไรอย่างนี้เราก็จะได้เลเวลด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เก็บหิน ตอนนี้เราไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะฮะ คือข้างบนนี้ฝนตก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ไปปักไฟให้รอบเกาะนะฮะ ไฟ อันนี้มา craft stick กดติดๆหน่อยลูก นะฮะ stick มา โอเค เก็บ ตอนนี้ไม่มี ซอส เอ้ย ตอนนี้เรานอนได้นี่หว่า ทำไมเราไม่นอน เราก็นึกว่าไม่มีเตียง ซอส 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 ขอซอสหน่อย ทำดาบ ดาบไม้เราไม่เอาแล้วนะครับ เราจะทำดาบหิน เพื่อ ฮะ อะไรกะ something where walk error อะไรก็ไม่รู้ น่ะ what the fuck อะไรของมันวะ งงฮะ บั๊กอะไรก็ไม่รู้อะ โอเค ไปข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปตัดไม้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำที่ตัดไม้ ผมว่าผมจะสร้างบ้านข้างบนนะฮะ เอาอะไรอะ เฮ้ย ทำไมเก็บสติ๊ก หยิบสติ๊กไม่ได้ 1 2 3 บั๊กอีกแล้วครับ ผมระเบื่อบั๊กจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเรียงของ ก็แก้เรื่องบั๊กตรงกดตรงนี้ด้วย แล้วก็แก้เรื่อง ดิเพรสตัวที่เปลี่ยนนะฮะ โอเค ตรงนี้เปลี่ยนไป โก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  ฝน อ๋อ ไม่ใช่กิน เย่ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว โห ดีใจฮะ นอ ตอนนี้รู้สึกแหลกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็น monster คือทำไมชาวบ้าน ทำไม ซอมบี้มันหน้าตาอย่างนั้นนะ คือว่าซอมบี้ตัวนี้จะแปลกๆนะฮะ ไม่รู้นะครับ ประมาณสักกลางๆนะฮะ โอเค โอเคไหม โอเคนะ คือผมจะเก็บไว้กินนานๆดีกว่านะครับ ไก่เยอะจุงเบย โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันข้างบนนี้นะ เพื่อไม่ให้มี ความแหลกนะครับ เราจะปรับมันให้หมดเลย อ่ะ หายแหลกยังอะ แต่ผมก็สังเกตเห็นว่ามีสเกลิตันอยู่ตรงนั้น ยิงไม่โดนหรอกเพื่อน เนาะ จะเอ๋ จะเอ๋ โอ้เย็ด มันแม่นวะเฮ้ย จะลอง อุ้ย เอ้า โห มันแม่นครับ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ขอโทษ ขอโทษ อย่า พอแล้วเพื่อน เอาดิ เอาดิ เอาให้โดน กากอีกแล้ว กากอีกแล้ว จะลองว่า มันมองอยู่ใช่ปะ ฮะ โอ้ย นี่แน่ ขึ้นไปเลย เอาแล้วลงน้ำอีก แม่งฉลาดว่ะ ฉลาดนักเหรอ โอ้โอ้ ขอโทษ ขอโทษ อย่า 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 จะตายแล้ว หลบ หลบ หลบอย่างเซียน ฟลอป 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 นอน นอน นอ come on come on พอละเหนื่อย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอเค ตอนนี้ โอ้โห ธนูมันปักมาถึงนี่เลย เอาหาย ผมว่าผมจะทำ ฟาร์มไก่ซะหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่เยอะเลยนะฮะ เราจะได้เอามาทำอาหารกิน ตอนนี้เราต้องมาทำรั้วกัน ตัดไม้ก่อน อยากให้แอปเปิล drop จังเลย มันจะ drop ไหม ทำโต๊ะ craft มาข้างบนเนี่ยนะฮะ โอเค กดยาก กดยากพอสมควรเลยเพราะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ตายเฉย อะไร ตอนนี้ผมไม่มีซีดเลย วาง เก็บเข้ามา โอเค เราจะทำตรงไหนดีเนาะ ประมาณตรงนั้นนะครับ ตรงนั้น ปลึบปลึบปลึบตรงนั้นเลย ตรงนี้นะฮะ โอเคปะ ตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ทำ สติ๊ก แบบนี้ ทำแบบนี้ จะได้รั้วมาแบบนี้ แล้วก็แก้เรื่องบั๊กของพวกการคราฟของด้วยนะฮะ อันนี้มาอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาลงไปเอาซีดสักครู่นะฮะ ผมว่ากะจะ นี่ไงซีด นึกว่าหมด เอาซีดเราในตัวก็มีนี่หว่า ผมว่าผมกะจะทำบ้านข้างบนนะครับ เอาเป็นว่า part ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยทำกัน นะฮะ เอาเป็นตรงนี้กัน ตรงนี้ วาง 2 3 4 อย่าแหลกสิ โอ้ย โอเค ยังไม่เสร็จ ชุบ ชุบ ความหิวทำไมมันลดเร็วจังครับ อย่า โอ้โห มองเห็นอีก อย่า อย่า ไม่เอา ไม่เอา อย่า ฮะ อะไรวะ งง อย่าบอกนะว่าที่บ้านผมฝนตกอ่ะ คือช่วงนี้ฝนนี่ตกบ่อยมากนะครับ ต้องทำใจอย่างเดียวเลย สี่ สี่ โอเค ประมาณสัก4พอไหม อ่ะ 5 เอาให้5เลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณ ถ้าเราตรงนี้อ่ะ อ๋อ อ่ะ แมว ตัด ตัด โอเค เยี่ยม วางตรงนี้ อ้าว โอเค <laughs> เป็นคอกที่สวยงามมากค่ะ อย่าทำพ่อนะลูก โอเคครับ เราได้เจ้าตัวนี้มานะฮะ โอ๊ก อะไรสักอย่าง ตอนนี้ความหิวเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ เราต้องกินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตกันซะก่อน ในเวอร์ชันของ 0.11.1 นะครับ เป็นอะไรที่ โคตรจะ epic นะครับ เพราะว่า คือ กินเนื้อซอมบี้ทีอย่างก็นรกเลยนะฮะ คือ กินทีนี้ตายแน่นอนนะ มาสุ่มกันว่าเราจะตายหรือไม่ตายอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคตามมา แล้วความหิวมันจะลดเร็ว กินไปทำไม มานี่เข้ามา แป๊บนึงนะ อันนี้แบบนี้ จ้องมา เอา ที่ถือแล้วไม่ ที่ไม่ถือแล้วหาย ไปถอย ถอย โอเค เยี่ยมค่ะ เยี่ยม อย่าออกมา ห้ามออกมานะ โอเค sapling drop นะครับ ดีมากๆเลย ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ ที่บ้านฝนตกค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปิด Wi-Fi ก่อน โอเค ปักตรงนี้ ตอนนี้เราต้องการไก่ ตะกี้เราเห็นไก่นอกคอกหนึ่งตัว โอ๊ย
อะไรเหรอ
ตกใจ
ฮะ
อะไร
อะไรเหรอมาใหญ่เหรอ
อะไรของพ่อเนี่ย
มาใหญ่เหรอ
อะไร
มาใหญ่เหรอ
อ๋อ ตายแล้ว โอเค ฟาร์มไก่ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ งอ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำบ้านข้างบน ดีกว่า ดีไหมพ่อ พ่อดีไหม
นวดขาให้หน่อยจ้า
อย่าเพิ่งเลยหนูเล่นอยู่ แคทอยู่ด้วย
ขออังอยู่ มันเลิกคน
ยัง มานปานปานปาน นาน ไม่ได้หรอก ชึบ ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ โอเค ฟึบ แบบนี้หันหน้าไปตรงพระอาทิตย์ แล้วปรับ นอ โอเคครับผม อันนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ว่าเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมที่จะกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับว่าคลิปนี้อยากบิว7นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ข้าม